สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาฝึกเล่นเพลงเลือกอะไรได้ไหมภายใน 5 นาทีนะคะ เพลงนี้นะคะจะเล่นจะใช้คอร์ดทั้งหมด 6 คอร์ดนะคะ คอร์ดแรกก็จะเป็นคอร์ด C คอร์ดที่ 2 คอร์ด A minor คอร์ดที่ 3 คอร์ด D minor คอร์ดที่ 4 คอร์ด G คอร์ดที่ 5 คอร์ด E minor คอร์ดที่ 6 คอร์ด F ค่ะ แต่ละคอร์ดก็เป็นคอร์ดพื้นฐานแล้วก็เล่นง่ายมากๆเลยนะคะ ไปดูกันว่าแต่ละคอร์ดจับยังไง คอร์ดแรกนะคะ คอร์ด C นิ้วชี้จะอยู่ที่ช่องที่ 1 สาย 2 นิ้วกลางอยู่ที่ช่องที่ 2 สาย 4 นิ้วนางอยู่ที่ช่องที่ 3 สาย 5 นะคะ แบบนี้ ต่อไปคอร์ด A minor นะคะ นิ้วชี้จะอยู่ที่ช่องที่ 1 สาย 2 เหมือนเดิม นิ้วกลางอยู่ที่ช่องที่ 2 สาย 4 นิ้วนางอยู่ที่ช่องที่ 2 สาย 3 แบบนี้ คอร์ดต่อไปนะคะ คอร์ด D minor นิ้วชี้อยู่ที่ช่องที่ 1 สาย 1 นิ้วกลางอยู่ที่ช่องที่ 2 สาย 3 นิ้วนางอยู่ที่ช่องที่ 3 สาย 2 แบบนี้นะคะ ต่อไปคอร์ด G ค่ะ นิ้วชี้อยู่ที่ช่องที่ 2 สาย 5 นิ้วกลางอยู่ที่ช่องที่ 3 สาย 6 นิ้วนางอยู่ที่ช่องที่ 3 สาย 1 ต่อไปคอร์ด E minor นะคะ คอร์ด E minor นะคะ นิ้วกลางนะคะจะอยู่ที่ช่องที่ 2 สาย 5 นิ้วนางนะคะจะอยู่ที่ช่องที่ 2 เหมือนกันนะคะ แต่เป็นสาย 4 ประมาณนี้นะ คอร์ด F นะคะ นิ้วชี้ทาบ 2 เส้นแรกช่องที่ 1 นะคะ สายที่ 1 กับสายที่ 2 นะ ทาบไปเลยนะคะ กดไปเลย 2 สาย นิ้วกลางจะอยู่ที่ช่องที่ 2 สายที่ 3 และนิ้วนางนะคะ จะอยู่ที่ช่องที่ 3 สายที่ 4 ประมาณนี้นะ จังหวะในการดีดเพลงนี้นะคะ ก็เป็นจังหวะลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลงนะคะ ใช้ตั้งแต่ต้นเพลงจนจบเพลงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง ประมาณนี้นะคะ ก็ทุกคนลองเอาไปฝึกดีดวนๆกันดูนะ แล้วก็คล่องแล้วก็เอาไปใส่เพลงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองรอบนึงนะคะ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง เปลี่ยน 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 ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง ประมาณนี้นะคะ ก็คือเล่นจังหวะนี้วนไปเรื่อยๆเลยเนาะ ให้ทุกคนนะคะ ฝึก 4 คอร์ด เอ้ย ฝึก 6 คอร์ดที่ตะกี้นะคะ ฝึก 6 คอร์ดตะกี้ แล้วฝึกให้คล่องนะคะ พอฝึกคล่องแล้วนะคะ แล้วก็เอามาใส่กับเนื้อเพลงนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่าใส่กับเนื้อเพลงแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ เจอมาเฝ้าถามอย่างห่วงใยมา กมาย ถามฉันว่าฉันอยู่ได้ไหมถ้าเธอไป มีใครคนอยู่รอเธอตรงนั้น เธอเกรงใจเขาไม่อยากให้เขารอนาน หากสงสัย ว่าฉันจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า อยากจะถามสักคำบอกมาได้ไหมจะฟัง แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไป จะตามใจฉันหรือเธอ ฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉัน และไม่ต้องไปกับเขาได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอถามมาจะตอบอย่างไรได้หรือเธอ ไม่มีทางให้เลือกเลย ลองไปฝึกกันดูนะคะ บ๊ายบาย